สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอว่าซื้อประกันผ่านช่องทางไหนได้บ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีโรคระบาดค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ 1 ตัวแทนประกันชีวิตค่ะ ซึ่งตัวแทนประกันชีวิตนะคะ สามารถเป็นผู้ดูแลเรื่องประกัน เรื่องการเคลมและการบริการ รวมทั้งการออกแบบประกันที่เหมาะสมนะคะกับแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นประกันในรูปแบบประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันสะสมทรัพย์ อุบัติเหตุ ประกันเกษียณ และก็ประกันกลุ่มนะคะที่สามารถ จำหน่ายให้กับหลายๆบริษัท ต่อมาค่ะ ช่องทางที่2นะคะที่สามารถซื้อประกันได้นั่นก็คือทางธนาคารค่ะ โดยปกตินะคะ ธนาคารทั่วไปค่ะ นอกจากจะมีการทำธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบต่างๆแล้ว อย่างหนึ่งนะคะก็มีการจัดทำประกันด้วยค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็บางธนาคารก็จะมีในส่วนของประกันโควิดค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะที่ทางธนาคารจะจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นประกันในรูปแบบประกันสะสมทรัพย์ค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะสามารถเดินเข้าธนาคารแล้วก็ไปคุยกับตัวแทนทางธนาคารได้เลยค่ะ ต่อมานะคะช่องทางที่3ค่ะนั่นก็คือทาง Telesale ค่ะ ก็จะเป็นช่องทางในการทำประกันอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่มีการจัดทำหรือนำเสนอนะคะ ผ่านทางการโทรมาของตัวแทนโดยช่องทางโทรศัพท์นะคะ ถามว่าช่องทางนี้นะคะก็คือซื้อง่ายสะดวก แต่ก็จะมีในส่วนตรงที่ว่าจะไม่มีผู้ที่ดูแลส่วนตัว และแผนประกันนะคะ บางชนิดนะคะไม่สามารถขายในรูปแบบของ telesale ได้ ต่อมาช่องทางที่4นะคะ นั่นก็คือทางบริษัทนายหน้าประกันชีวิตค่ะ ก็จะเป็นตัวกลางนะคะที่มีประกันหลายๆเจ้านะคะ ให้เลือกแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยของนายหน้าประกันชีวิตก็อาจจะมีบริการการเคลมเหมือนมีตัวแทนเหมือนกัน แต่เป็นบางบริษัทนะคะ ต่อมานะคะ ช่องทางที่5ค่ะ คือการซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทประกันโดยตรงค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีการช่วยจัดแบบประกันที่เหมาะสมได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือง่ายและก็สะดวกค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ หรือเป็นตัวประกอบการตัดสินใจนะคะสำหรับเพื่อนๆ หรือผู้ชมที่ต้องการจะซื้อหรือต้องการมีประกันหรือกรมธรรม์ไว้ให้อุ่นใจนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ค่ะ แต่ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และทุกยอดวิว ทุกคอมเมนต์นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ